สายลม Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลมชวนเพื่อนๆทำหมูทอดตะไคร้ที่หอมตะไคร้สมุนไพรพื้นบ้าน เนื้อหมูกรอบนอกนุ่มใน พร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า
วัตถุดิบและส่วนผสมก็จะมีนะคะ ตะไคร้ค่ะ เนื้อหมู ใบมะกรูด ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาล ผงปรุงรส พริกไทย และก็เกลือนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาหั่นตะไคร้ก่อนนะคะ หั่นตะไคร้ให้เป็นแว่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตะไคร้หั่นซอยประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นหมูกันต่อค่ะ เนื้อหมูที่ลมซื้อมาก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนนำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นก็เอาเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ ความหนาของหมูน่าจะอยู่ประมาณ 2 นิ้วนะคะ ลมก็จะแยกออกมาให้เป็นแค่นิ้วเดียวนะคะ ตัดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาตัดแบ่งให้เป็นชิ้นนะคะ เป็นเส้นค่ะ ลมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะคะ เส้นประมาณนี้ค่ะ เส้นประมาณนี้นะคะ หนามากก็จะสุกช้าค่ะ เอาที่เรากำลังคิดว่าใช้ได้พอดีนะคะ พอทอดโดนน้ำมันมาก็จะหดเข้าไปอีกนะคะ ก็เอาชิ้นพอประมาณค่ะ ไม่หนาไม่บางมากนะคะ พอแล่หมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำการหมักค่ะ ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ เกลือจะช่วยให้หมูเวลาทอดนะคะ เนื้อหมูจะเป็นชิ้นไม่ติดกระทะนะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ตามด้วยพริกไทยค่ะ และก็ตะไคร้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นก็นวดนะคะ นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ ขยำตะไคร้กับหมู หมูจะได้แบบมีกลิ่นตะไคร้ ซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ จะได้มีกลิ่นตะไคร้แบบหอมเลยค่ะ เวลาทอดนะคะ สูตรนี้อยากแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ หมูเวลาทอดออกมาจะหอมค่ะ นวดจนเครื่องเข้าในเนื้อหมูดีนะคะ นวดเครื่องปรุงกับหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็แรปทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะนำไปเข้าตู้เย็นไว้ในช่องปกตินะคะ ค่อยนำมาทอดนะคะ ค่ะ พอหมักหมูได้ที่แล้วนะคะ เราก็เตรียมนำมาทอดค่ะ นำน้ำมันตั้งกระทะ เปิดไฟแรงนะคะ ให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อน เราก็ปรับมาที่ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ค่อยนำหมูลงค่ะ สังเกตดูว่าพอน้ำมันร้อนนะคะ น้ำมัน จะเป็นเม็ดกระจาย ออกไปทั่วนะคะ ตัวนี้น้ำมันจะร้อนเต็มที่แล้วนะคะเราก็ปรับอุณหภูมิลงมาที่ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ค่อยนำหมูลงทอดค่ะ นำหมูลงทอดเลยนะคะ ให้หมูสุกกว่านี้นิดนึงก่อนนะคะ แล้วค่อยคนแล้วก็กลับด้านนะคะ กลับด้านหมูนะคะ พอหมูสุกได้ที่หน่อยนึงนะคะ เราก็สามารถคนได้นะคะ แล้วก็ทอดจนกว่าหมูจะเหลืองสุกสวยนะคะ เราต้องหมั่นคนเป็นระยะระยะด้วยนะคะ กันหมูไหม้นะคะ แล้วก็ให้หมูสุกให้ทั่วถึงค่ะ สุกให้ทั่วถึงกันนะคะ ทอดมาได้สักพักหมูก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองสวยค่ะ เดี๋ยวทอดต่อก่อนอีกนะคะ พอหมูสุกเหลืองสวยตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ลมทอดได้ประมาณนี้ ก่อนนำหมูขึ้นนะคะ ลมจะทอดใบมะกรูดลงไปเพิ่มนะคะ จากนั้นก็เปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟแรงช่วงท้าย จะช่วยให้หมูของเราไม่อมน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ตักขึ้นได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักขึ้นพัก ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ค่ะ เหลืองสวยงามค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เราก็ได้หมูทอดตะไคร้นะคะ สมุนไพรพื้นบ้านของเรานะคะ รสชาติจะหอมอร่อยนะคะ เวลาทานนะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวอีกครั้งหนึ่ง เพิ่มความหอมเข้าไปอีกค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เข้ากันนะคะ เดี๋ยวลมชิมให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ น้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมาก อร่อยเข้ากันสุดๆค่ะ หมูนี่จะนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ สูตรนี้ลมขอแนะนำอีกสูตรหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อยค่ะ ใครอยากรู้สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ลมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ลมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ลมขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลมด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ